ยินดีต้อนรับกลับสู่ A Car Review ทุกคนครับวันนี้เราจะเปลี่ยนบรรยากาศจากยานยนต์บนถนน มาสู่การเดินทางบนรางกับการรีวิวแบบเจาะลึกของ Uthai Thani Express รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถไฟรุ่นใหม่ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมาก และถูกออกแบบมาเพื่อยกระดับการเดินทางระหว่างเมืองและภูมิภาคให้สะดวกสบาย ทันสมัยและคุ้มค่ามากยิ่งขึ้นหากคุณเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความสบาย ความน่าเชื่อถือดีไซน์ที่ทันสมัยและราคาที่เข้าถึงได้คลิปนี้บอกเลยว่าคุณไม่ควรพลาด ตั้งแต่วินาทีแรกที่ Uthai Thani Express ปี สองพันยี่สิบหก เคลื่อนตัวเข้าสู่ชานชาลารูปลักษณ์ภายนอกก็สร้างความประทับใจได้ทันที ดีไซน์โดยรวมดูโฉบเฉี่ยวทันสมัยและสื่อถึงเทคโนโลยีของรถไฟยุคใหม่ได้อย่างชัดเจน หัวรถไฟถูกออกแบบให้มีความโค้งมน ไม่ใช่แค่เพื่อความสวยงามเท่านั้น แต่ยังช่วยลดแรงต้านอากาศและเสียงรบกวนเมื่อใช้ความเร็วสูง กระจกหน้าขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยให้ผู้ควบคุมรถ และยังเสริมภาพลักษณ์ล้ำสมัยให้กับตัวรถอีกด้วย ด้านข้างของขบวนรถใช้เส้นสายที่เรียบง่ายแต่ดูหรู สีสันที่เลือกใช้ให้ความรู้สึกสุภาพ เป็นทางการและไม่ฉูดฉาดจนเกินไปทำให้รถไฟรุ่นนี้ดูดีแม้เวลาผ่านไปหลายปี ประตูโดยสารมีขนาดกว้างเปิดปิดรวดเร็วเหมาะกับการใช้งานในสถานีที่มีผู้โดยสารจำนวนมาก ระบบไฟเลดบริเวณประตูช่วยเพิ่มความปลอดภัยในช่วงเวลากลางคืน ส่วนการออกแบบช่วงล่างและหลังคาถูกจัดวางอุปกรณ์ต่างๆอย่างเป็นระเบียบทั้งระบบไฟฟ้าและระบบปรับอากาศ โดยไม่ทำให้รูปลักษณ์ดูเทอะทะโดยรวมแล้วภายนอกของ Uthai Thani Express สื่อถึงความมีประสิทธิภาพความทันสมัยและความใส่ใจในรายละเอียดได้อย่างชัดเจน เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือบรรยากาศที่โปร่ง โล่งและสบายห้องโดยสารถูกออกแบบมาโดยคำนึงถึงผู้โดยสารเป็นหลัก การจัดวางที่นั่งให้พื้นที่วางขาเหลือเฟือ เหมาะทั้งสำหรับการเดินทางระยะสั้นและระยะไกล เบาะนั่งมีความนุ่มรองรับสรีระได้ดีช่วยลดความเมื่อยล้าแม้นั่งเป็นเวลานาน วัสดุที่ใช้ภายในให้ความรู้สึกแข็งแรงทนทาน แต่ยังคงดูพรีเมียมโทนสีภายในช่วยสร้างบรรยากาศผ่อนคลาย ไม่อึดอัด ชั้นวางสัมภาระด้านนบมีขนาดใหญ่และแข็งแรง สามารถวางกระเป๋าเดินทางได้อย่างมั่นใจ ทางเดินระหว่างที่นั่งกว้างพอให้ผู้โดยสารเดินสวนกันได้สะดวกแม้ในช่วงที่มีคนใช้บริการจำนวนมาก ระบบไฟภายในใช้ไฟเลดที่ให้แสงนุ่มตาและมีการปรับระดับความสว่างตามช่วงเวลา ช่วยลดความล้าของสายตาโดยเฉพาะในการเดินทางช่วงเช้าตรู่หรือเวลากลางคืน ระบบปรับอากาศของ Uthai Thani Express ปี สองพันยี่สิบหก ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอากาศเย็นกระจายสม่ำเสมอทั่วทั้งตู้โดยสาร ไม่มีลมแรงจนรบกวนผู้โดยสารระบบเก็บเสียงทำได้ดีลดเสียงจากลางและแรงสั่นสะเทือน ทำให้บรรยากาศภายในเงียบเหมาะกับการพักผ่อนทำงานหรือพูดคุยกันเบาๆ ในยุคที่เทคโนโลยีเป็นสิ่งจำเป็น รถไฟขบวนนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดีมีพอร์ต ยู เอส บี และปลั๊กไฟให้บริการใกล้ที่นั่ง ช่วยให้ผู้โดยสารชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ ได้ตลอดการเดินทางหน้าจอดิจิทัลแสดงข้อมูลการเดินทางแบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นความเร็วสถานีถัดไปหรือเวลาถึงโดยประมาณทำให้การเดินทางเป็นเรื่องง่ายและชัดเจน ห้องน้ำได้รับการออกแบบให้สะอาด ใช้งานสะดวกและดูทันสมัยใกล้เคียงกับมาตรฐานของสายการบินมากกว่ารถไฟแบบเดิม มาถึงเรื่องสมรรถนะการเดินทาง Uthai Thani Express ปี สองพันยี่สิบหก ใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่ การออกตัวเป็นไปอย่างนุ่มนวลไม่มีอาการกระชากการเร่งความเร็วทำได้ต่อเนื่องและมั่นคง ความเร็วในการวิ่งเหมาะสมกับการรักษาเวลาและความประหยัดพลังงาน ระบบการสะเทือนถูกปรับจูนมาอย่างดี ช่วยดูดซับแรงสั่นสะเทือนจากรางได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ในช่วงเข้าโค้งรถไฟก็ยังคงนิ่งและมั่นคง ระบบเบรกทำงานได้อย่างราบรื่นให้ความรู้สึกปลอดภัยไม่กระตุกและยังใช้เทคโนโลยีชาร์จพลังงานกลับในขณะเบรก ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและลดการสึกหรอของชิ้นส่วนต่างๆ ระบบตรวจสอบอัจฉริยะภายในขบวนสามารถติดตามสถานะการทำงานแบบเรียลไทม์ช่วยลดโอกาสเกิดปัญหาขัดข้อง และเพิ่มความตรงต่อเวลาในการให้บริการ ในด้านประสบการณ์การโดยสารจริงไม่ว่าคุณจะนั่งบริเวณหัวขบวนกลางขบวนหรือท้ายขบวนความสบายยังคงสม่ำเสมอแรงสั่นสะเทือนถูกควบคุมได้ดีทำให้ผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายเหมาะทั้งสำหรับผู้ที่ต้องเดินทางเป็นประจำและนักท่องเที่ยว เรื่องราคาค่าโดยสารถือเป็นอีกจุดเด่น Uthai Thani Express ปี สองพันยี่สิบหก ถูกวางตำแหน่งเป็นรถไฟระดับพรีเมียมที่ยังเข้าถึงได้ ราคาตั๋วเมื่อเทียบกับความสะดวกสบาย ความเร็ว และความตรงต่อเวลาถือว่าคุ้มค่ามีหลายระดับที่นั่งให้เลือกเพื่อตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลาย แพ็กเกจสำหรับผู้เดินทางประจำช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาว เมื่อเทียบกับการขับรถส่วนตัวหรือการเดินทางรูปแบบอื่น รถไฟขบวนนี้ช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านน้ำมัน ค่าทางด่วนและความเครียดจากการจราจรได้อย่างชัดเจน โดยรวมแล้วหลังจากพิจารณาทั้งดีไซน์ภายนอก ความสบายภายในสมรรถนะการเดินทาง และราคาค่าโดยสาร Uthai Thani Express ปี สองพันยี่สิบหก คือรถไฟที่ครบเครื่องเน้นการใช้งานจริงไม่หวือหวาเกินจำเป็นแต่ให้คุณภาพที่จับต้องได้เหมาะกับการเดินทางในยุคใหม่อย่างแท้จริง ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตรงนี้ หากคุณชอบการรีวิวแบบละเอียดเช่นนี้ อย่าลืมกดไลค์แสดงความคิดเห็นและกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ายินดีต้อนรับกลับเสมอและนี่คือ A Car Review ครับ